สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีระกาค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2566 ค่ะ มาเริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยวอาจจะบ่นอะไรไม่รู้ยาวไปเลย นะ เดือนนี้คุณต้องอดทนค่ะอึดถึกทน นะคะทำงานให้รวดเร็วกว่าเดิม นะคะมันเบื่อมันหน่ายมันอยากมันเยอะงานมันแยะ ทำไม มันถึงเป็นอย่างนี้ น่าเบื่อเหลือเกิน อดทนค่ะ <laughs> อดทนนั้นเป็นตบะความเพียรอีกแบบหนึ่งนะคะ ถือว่าอาจารย์ให้กำลังใจเลยแล้วกันนะ ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ที่ตัวเองมีอยู่ ทำมันให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับงานที่คุณทำอยู่ ทำงานให้เร็วแต่ต้องละเอียด นะคะเพิ่มความเร็วในการทำงานแต่ต้องละเอียดสูงสุด นะคะ จำไว้นะคะ อดทน อึดถึกทนเข้าไว้โอกาสที่คุณจะรอดพ้นในเดือนนี้ มีค่อนข้างสูง นะคะยังมีดวงเฮงอยู่ สงสัยจริงๆคงชอบทำบุญนะคะนะเพราะว่า คือมันมาหนุนคุณในเดือนนี้พอดีเลยอ่ะ นะ สภาพงาน ยุ่งเหยิงยุ่งเยอะแยะทำไม่ไหว เบื่อ ไม่ไหวไม่อยากทำ นะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยค่ะ ตัวคุณโอเค ตัวจบเป็น9ดาบนะคะไม่ดีเลยเพราะนั้นคุณต้องเพิ่มความอดทนของคุณให้เยอะนะ หยุดกล้าได้กล้าเสียไว้ก่อนทำตรงนี้ให้ดีก่อนก็แล้วกัน การที่เราทำงานอะไรเร็วๆต้องมีความแม่นยำ <coughs> มีความละเอียดสูงด้วย อย่างนี้ละกันนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างเดือนนี้โอเคดีค่ะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแต่ถ้ามันจะมีปัญหานั้นก็ต่อเมื่อคุณเสี่ยงคุณชอบเสี่ยงทุกรูปแบบในเรื่องของการเงินทุกอย่าง นะบ่อนเอ่ยหวยเอ่ยนะซื้อสะบั้นหันแหลกไม่สนใจมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างแน่นอนในเดือนนี้ นะคะ แต่ถ้าคุณรู้เท่าทันตัวเอง แล้วคุณไม่ทำ อย่างนั้น เงินเหลือใช้ค่ะเดือนนี้ นะ แต่มันออกมาอย่างเงี้ยไม่เหลือ นะเพราะฉะนั้นแล้วเข้ามาดูคลิปอาจารย์แล้วก็มีสติในเรื่องของการเล่นการพนันทุกรูปแบบอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะเสี่ยงเล่นหุ้นทุกอย่าง บิตคอยน์ทุกอย่างเดือนนี้ เจ๊งบ้งค่ะนะคะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะอย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ ไม่ได้นะคะเรื่องการเงินนี้ไม่ได้เลย เพราะตัวคนเองสมบูรณ์พูนสุขอยู่แล้วไง นะคะ นะคะอย่าลืมนะ อย่ากล้าได้กล้าเสียมากจนเกินไป ต่อไปเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะเดือนนี้เอา จริงๆแล้วคุณไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่มันจะมีเรื่องความเครียดนอนไม่หลับนะหลับแล้วตื่นบ่อยอะหลับไปแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังเรื่องความดันโลหิตสูงและก็สิ่งที่ตามมาเมื่อเราหลับไม่ค่อยอิ่มก็คือการอ่อนเพลียค่ะ นะคะและอย่าขับรถเร็ว นะคะเพราะเราหลับไม่อิ่มแล้วเรามาขับรถเนี่ยโอ้ย ระวัง นะคะ ประมาณนี้เรื่องสุขภาพ น่าจะผ่านอยู่นะน่าจะผ่านอยู่ คือถ้าเราไม่ไหวเราต้องรู้ตัวเองนะอย่าดันทุรังแล้วกันนะคะ นะ ก็วนมาที่เดิมคืออดทนอีกนั่นแหละนะคะ <laughs> อ่ะ ต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้พักก่อนนะคะอย่าเพิ่งมีถึงมีคนมาจีบมาแซวมาแวะมาคล้องมาคุยเดือนนี้อย่าเพิ่งมีแฟนนะคะข้ามไปเดือนหนึ่งก่อนนะคะแก้เคล็ดนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ รับฟัง คุณจะต้องรับฟังแฟนคุณ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เราทะเลาะกันเนี่ยเพราะอะไรเรามีปัญหากันเกิดขึ้นนี่เพราะอะไร นะคะพูดคุย นะคะช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อเราทำผิดเราจะต้องขอโทษเป็น นะคะ ทั้งไม่เลิกกันนะไม่เลิกกันตามหน้าไพ่นี้ไพ่แรงขึ้นมาอยู่เป็นตัวจบด้วยแต่ว่าตัวประกบค่อนข้างดี นะคะตัวประกบค่อนข้างดีไม่ใช่ค่อนข้างดีดีเวอร์แหละดีมากเลยล่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปใช้ชีวิต อิสระของเราแล้วกลับมาครอบครัวกลับมาบ้านน่ะ มันก็ต้องดูแลเอาใจใส่กันเพิ่มเติม นะคะแต่มันเน้นเรื่องการฟังอ่ะการรับฟังมากกว่าและอย่าลืมเอาใจกันเพิ่มกันละกัน นะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ ดีกันทั้งคู่อ่ะรักกันดีทั้งคู่อ่ะแต่ว่ามันธรรมดาเล่นกับฟันมันก็ต้องมีปัญหากันบ้าง นะคะ ประมาณนี้นะคะคนมีคู่ สรุปตามหน้าไพ่นี้ดูค่อนข้างหนักในหลายเรื่อง ไพ่จึง แนะนำให้คุณอดทนตัวคุณเองนั่นแหละต้องอดทนนะคะแล้วก็ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นก็จะได้มีน้อยลงเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดขึ้นที่เรื่องร้ายๆนั้นมันจะลดลงไปเลย นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดเดือนนี้ต้องแต่งตัวนิดนึงนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรยูนิฟอร์มอะไรก็รีดทำความสะอาดด้วย นะคะถ้าที่ทำงานไม่ให้แต่งหน้าเราก็ไม่ต้องแต่งทำผมอย่างเดียวพอ ทรงผมอะไรต้องเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเขาไม่ได้ บังคับเรื่องการทาแป้งอะไรก็แต่งหน้าสักนิดนึงเขียนคิ้วสักหน่อย คุณผู้ชายเองก็ต้องเขียนคิ้วนะหนวดเนินอาจจะต้องโกนนิดนึง ถ้าไม่โกนก็ต้องทำอะไรให้มันดู เนี้ยบอะนะคะนิดนึง นะ เท่าที่เราทำได้ นะคะรองเท้ามันเปื้อนแล้วก็เอาไปซักเอาไปทำความสะอาดนิดนึงก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่ง ทำไมอาจารย์พูดเป็นรองเท้าเปื้อนนี่เลย นะคะ เปื้อนแน่ นะ อ่ะประมาณนี้แหละค่ะเดือนนี้ บทสรุปเดือนนี้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ นะ แต่มันจะดูมันทำให้เราดูซอฟต์ลงนะในบางจังหวะ เพราะเราเดือนนี้เราจะทำอะไรที่มันเร็วๆอ่ะ นะคะจนเก็บรายละเอียดไม่หมดอ่ะเพราะฉะนั้นนะต้องเก็บรายละเอียดให้หมด นะคะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ